สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสามล้อแม็กนะครับผม ที่สามารถทำให้ผมต่อยอดได้ นะฮะ ก้าวไปอย่างต่อเนื่อง นะฮะ โครงรถสามล้อแม็กสุดยอดครับ ขนาดกระทัดรัด ผมเอามาดัดแปลงทำเป็นฟุตทัก ผมต่อเติมเอาเองเลยครับนี่ ปูสแตนเลสพร้อม มีประตูปิดเปิดตู้เก็บของ นะฮะ ตอนนี้หม้อกำลังเดือดครับ เต็มหม้อนี่เลยนะฮะวันนี้ ทุกวัน ต่อยอดมาจากสามล้อแม็กนะฮะ ครับ ดัดแปลงทำสู้ชีวิตครับ เพราะผมได้รับโอกาสจากสามล้อแม็ก ที่ ทำให้อึด ทน รถตลาด ซ่อมตรงไหนก็ได้ไม่มีปัญหาเหมือนรถจีน สบายครับ ค้าขาย วันหนึ่งมีเงินเข้าบ้าน หักแล้ว เหลือ1,000 2,000 3,000ก็ดีแล้วครับ มีกันศาสตร์พร้อม